จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินหลักร้อยและหลักสิบบนเป็นสูตรคำนวณใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนทางเราคิดค้นคำนวณใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนสูตรคำนวณใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนสูตรคำนวณใหม่ของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักสิบบน2ครั้งบวกหลักสิบครั้งที่3 2ครั้งนะคะท่านผู้ชม บวก1บวก1คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักหมื่น2ครั้งนะคะท่านผู้ชม0 2ครั้งก็ยัง0นะคะ0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ395เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก395เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่น2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก9 25 25บวก9 34 34บวก7 41 41บวก7 48 48ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก307จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ307เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นเดินบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก307 จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่น2ครั้งนะคะ1คูณ2ก็ได้2นะคะ2บวก0 2ครั้งก็ยัง2นะคะท่านผู้ชม2บวก8ได้10 10บวก8 18 18ได้เลขเด่น8นะคะท่านผู้ชม8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก603จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ603เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นเดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตาม0นะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก603นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่น2ครั้ง2คูณ2ก็ได้4นะคะ4บวก0 2ครั้งก็ยัง4นะคะท่านผู้ชม4บวก5ได้9 9บวก5 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก538จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ538เพราะฉะนั้นในงวดนี้สูตรคำนวณเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก538สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่น2ครั้งนะคะ3คูณ2ได้6 6บวก3นะคะได้9 9บวก3 12 12บวก5 17 17บวก5 22 22ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก422จ้ะ ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข2เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ422เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะคะเลขเด่นเดินบนของเรานะคะเข้า2ตัวเลขนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณนะคะเลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10แหละ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมก็เลข2นะคะเข้ามาเบิ้ลนะคะใน การคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะเลข2มาเบิ้ลนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบและหน่วยบนนะคะแต่สูตรคำนวณของเรานะคะเด่นเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชม ขออภัยนะคะท่านผู้ชมอย่างนั้นก็ทางเราขอคิดวงกลมแค่ เดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก422นะคะคืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นสำหรับสูตรคำนวณของเรานี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะแนวทางใหม่ของเรานะคะท่านผู้ชม หลักหมื่น2ครั้งนะคะท่านผู้ชม9คูณ2 18 18บวก2นะคะ20 20บวก2 22 22บวก9 31 31บวก9 40 40ได้เลขเด่น0นะคะท่านผู้ชม0นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวก1นะคะได้2นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วได้เลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจ้ะแนวทางใหม่ของเรานะคะเด่นเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดประจำวันที่1 เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ